ก็สวัสดีเพื่อนๆสายตานทุกท่านค่ะอยู่ด้วยกันในช่องของ Luna 789 Channel นะคะ รอบนี้อยู่ด้วยกันในหน้าเกมของ Lucky Neko คูณ200นะจ๊ะก่อนไปรับชมยังไงก็อย่าลืมนะจ๊ะเช่นเคยกดติดตามเปิดกระดิ่งให้ลูน่านะคะเอาวันนี้ทุน200ก็ขอมาไล่ทุบไล่ซื้อให้เพื่อนๆนะจ๊ะ ซื้อกันตั้งแต่8 บาทเลยเพื่อนๆค่ะ ซื้อที่75แพงไปนิดแต่ก็มาดูทรงนะนำให้เลยจ้ะเพื่อนๆไปเริ่มกันเลยค่ะ ซื้อ75สาวทำเขาซื้อกันแค่50เองโอ้ยบ่นแต่ซื้อ เอาให้มันแตกกับเกมไหนก็ได้อะมา ไปค่ะ หมายแรกก็ ขอสวยๆเนาะ <laughs> เปิดแรกอย่าให้วืด ไปค่ะสะสมไปค่ะ โอ้ยเก่งค่ะเรื่องตัวคูณยกให้เลยค่ะเกมนี้ ไปค่ะคูณ16เข้าไปแล้วแล้วกูก็หมุนทิ้งหมุนทิ้งบ้าบอโอ้ย ทันไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวแพงก็ลง โอ้ยหวัง <laughs> คูณ22แล้ว มาดิเอาหมดแน่ เลยไปแล้วแหละ <laughs> คูณ24มาได้แล้ว ไม้แรกทุกคน ฟั่มไปค่ะไม้แรกนะคะ75เราเนาะ คูณ28ไม่ทันหรอกว่ะ อุ่นเครื่องไปค่ะรับไป20 <laughs> มาลูน่าเขาซื้อรอบ2นะคะรอบนี้อีก75ไปค่ะ นานๆจะซื้อบ้าบอ เปิดแรกอย่าให้วืด แย่กว่ารอบที่แล้วปะ ตามสภาพเดิมเลยค่ะ <laughs> คูณ10 อะไรของมันเนี่ยคุณค่ะ จะซื้อให้อีกรอบคือไม่เหลือแล้วนะ <laughs> โอ้โห ทุกคนค่ะ เอาได้เหรอ ยังไม่พอเลยเนี่ยทุกคนเชี่ย เบ็ดบาทไปค่ะ โอ้โหปั้นก่อนเคมา มันอาจจะไม้สามอ่ะทุกคนไม้สามมังปังแน่เลยทุกคน งงที่มันจะไม่ให้สักไม้เลยเหรอวะเนาะ เดี๋ยว ปั้นหมุนนอกก่อน <laughs> แล้วก็ไปซื้อให้โดนมันซะกูก็งง อุ๊ยแมวทองคุณค่ะ เน้นๆไปโอ้มาให้อีกร้อยอู้ยทุกคนค่ะ ชื่นใจค่ะหมุนนอก ร้อยอีกร้อยยี่มันต้องอันนี้ มาดิมาดิอะ ซื้อไป2ไปเลย150เลือดตาแทบกระเด็นหมุนนอกมา <laughs> เชี่ยเอาอีกแล้ว เหลือ14ไว้สร้างตัวเพื่อน <laughs> เปิดแรกอะมายังไงคะ อุ้ยและดูดีอยู่ <laughs> สาหร่ายสวยอะ อยากได้แบบตัวคูณพร้อมตัวจ่ายหนักๆเลยนะโอ้ยเลิกเลย10สวยค่ะ28แค่ไม้เนี่ยแหละขอไม้เนี่ยแหละขอบอกเลยทรงดีอยู่ไม้เนี่ย ไอ้ไห่64เพื่อนค่ะ ไอ้คูณเยอะๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้นะ ตอนนี้อยู่ที่คูณ6เราแพงมาหน่อยดิ ได้แน่ก็ได้แน่อย่าเลย62ทุกคนคะ คูณเยอะก็สภาพเดิมอ่ะรำคาญอ่ะ เอ้ยมารอบสุดท้ายขอหน่อยเค คูณ24เอต่อ เคต่อ10มา พัสไล ยังไงคะทุกคนยังไงวะยังไงวะยังไงวะ อุ๊ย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 เน้นๆไป156มา ปีในฟรีไปทีจะเป็นอะไรไป โอ้ยรำคาญ เน้นๆไปค่ะ276เนาะ ไม้นี้ได้อยู่ <laughs> 358นะคะ ซื้อไป150หมุนนอกเอาแล้วกันเพื่อนขา พยายามเปิดใจแล้วนะหลายรอบแล้วนะ ในการไล่ซื้ออะ เอสวยค่ะ ตัวคุณ ดูหมุนนอกเราสิดูหมุนนอกเราสิ30หมุนไปสี่เพื่อนค่ะ วันนี้จะได้ตามกี่เกมเนี่ยถึงได้เกมปังไว้เพื่อนเนี่ยเนาะ อยู่มาเอ้ยตามคำขอทุกคน โอ้โหเสียดาย เอะเน้นๆไหมอ่ะ เพื่อนๆทวงเกมแล้วนะ <laughs> เจ็บอยู่นะ วิเคอุ้ยตัวคูณทุกคนคะเชี่ยคูณ2 57อุ้ย10ต่อ ดอกนี้ หัวไปค่ะ448เป็น4แซลมอนต่อย168เชี่ย ไปซื้อทำไมตั้งนานทุกคน ด่ากูสิ <laughs> ไม่เข็ดพอนะพอนะไม่ซื้อแล้วนะ หมุนนอกนะจ๊ะ เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้โห พอเบรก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 ค่ะ เหมือนกำลังไหลไปพันกว่าโอ้ยขอซัดเบ็ด10เลยค่ะทุกคนค่ะหิวโหยค่ะช่วงนี้ 30หมุน ขอปังๆค่ะ <laughs> เคสวยค่ะตัวคูณด้วยเน้นๆไปค่ะ48เจต่อ พัดอะนั่นแหละมาให้ด้วยอีก128แมวมาว่าหมุนนอกทุกคนค่ะ เลือกเอานะคะจะไปซื้อตามหรือจะหมุนนอกเพลินๆเนาะ โอ้โหอีก504พัดแถวแรก มาให้หน่อยเหอะมาให้หน่อยเหอะอู้ดูค่ะมาให้ด้วย ตัวคูณอู้ยช็อตนี้กูชอบ เลือกเอาเลือกเอาค่ะเนาะ หมุนนอกหรือยังไง เน้นเน้นเชี่ย1,650ทุกคนค่ะ เนี่ย อ่ะอย่าหมุนเอ้ยอย่างเงียบสิ เมื่อกี้ยังแบบ จะคิดอยู่ไง จะอัดเบ็ดยี่เลยไงทุกคนค่ะแต่ก็แบบดูก่อนเอ้ยมัน ยังจ่ายต่อเปล่า อัดรอละ โบหน่อยนะคนค่ะ ไฟแดงเรียกไม่มาว่ะ คูณ2ได้อยู่ได้อยู่ เคอุ้ย คูณ4 32นะ ใครตามก็ไปดูที่คอมเมนต์นะจ๊ะใต้คลิปเนาะใต้คลิป มาหน่อยมาหน่อยส่งท้ายหน่อยจะหนีออกแล้วทุกคนอ่ะอุ้ยกอง คมไฟ ไม่ถึง 3,000 อ่ะเพื่อนๆค่ะดูทรงละเนาะ ถือว่าปังอยู่นะปังอยู่นะเราไปเกือบ 3,000 เนาะ หมดแล้วจ้ะทุกคนขาก็เพียงพอต่อการ เอาออกแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ของลูน่านะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย